สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา น้องแอ้มจะมีความสดใสน่ารักตลอด ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะครับ และ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ เอฟ ซี หลายท่านหลงรักน้องแอ้มยังไม่มีเงื่อนไขใดๆ ไม่ว่าจะทำหน้าตาทะเลนยิ่งทำให้ใจ เอฟ ซี หลายคนแทบละลายนะครับ ประกอบด้วยน้ำเสียงที่มีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องแอ้ม จนตั้งฉายาไปต่างๆ นานาในแบบฉบับของ เอฟ ซี อย่างเช่นนะครับ เจ้าหญิงตัวน้อย สาวน้อยมหัศจรรย์ สาวแหบมหาเสน่ห์ ชานุมานรั่นทุ่ง สาวน้อยร้อยล้านวิว เป็นต้นนะครับ ความน่ารักของน้องแอ้มยังสะกดใจใครหลายคน อย่างเช่นเพลงที่ร้อง ก็ถ่ายทอดความรู้สึกได้ดีมากเลยนะครับ และจะมีคำที่น้องแอ้มใช้แปลกๆ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ อย่างเช่นคำว่าหยือ หรือหน้าหยือ
ฟิลเตอร์อยู่
บ่มีฟิลเตอร์ใดๆ
โอ้ยผู้คำมันกะยือตัว
เออบ่ยืนดอกมาเร็วๆ
คำนี้ความหมายของน้องแอ้มคืออะไร เอฟ ซี ทราบหรือเปล่าครับ ที่น้องแอ้มใช้บ่อยมาก เวลาถ่ายรูป หรือว่าไลฟ์สด และจะมีอีกคำหนึ่งนะครับ สาวน้อยหน้ากบ ไปหาข้อมูลยังไม่ทราบความหมายเหมือนกันนะครับ แต่ก็คือความน่ารักของน้องแอ้ม ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ